ร้อนจริง นั่นไง เรือแบบเหมือนเรือนอกเลยอะ
อืมชอเตอร์
ดูมาตรฐานกว่า เฮ้ยมีการเอาแล้ว
ชิบหายเกือบตกเรือ สุดยอด เชือก ปลดเชือกเลยปะ
ใช่ไหมครับได้ลองไปลองดู จังหวะ
สวัสดีครับผมพบกับผมตุ้ม ที เอส เอฟ นะครับวันนี้ผมอยู่ที่คลองสนามชัยนะครับก็วันนี้มาหาล่าปลาชะโดนะครับปลาแม่น้ำนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเช้านะครับวันนี้ผมมาลงเรือนะครับกับไต่มือหนึ่งเลยนะครับนี่ครับผม ไต่ปุ้ยนะครับวันนี้มีโอกาสนัดแกนะครับแล้วก็มาหาจั่วชะโดกันนะครับโดยตอนเช้านี้เราจะเริ่มเล่นกันที่สนามชัยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว
สวัสดีครับ
รอดูสถานการณ์ว่ายังไงนะครับคือถ้าโดนไม่โดนยังไงอาจจะมีย้ายนะครับยังไงเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ
คือขวามือมันจะมีตอไม้มันชอบกัดตรงนั้นแหละใช่
โอเคแล้ว
ว าย ซี ว าย ซี เค ระเบิด ซี อี สาม ไม่อยู่ปกติมันต้องมีอากาศ
อืมมันต้องมีแบบ
เออสี่ห้าไม้ต้องมีอากาศมั้ง
วูบวาบวูบวาบมั่ง
แหม่เนี่ยน่าโดนมากเลย แม่ไทยก็เคยโดนอยู่นะ ไม่มีตามนี้
ลูกปลาตื่นใช่ไหม
เออฟ้าแตก
แต่น้ำไม่ไปน้ำไม่ไปคลื่นนะดิ
เออน้ำมันคือไม่ไม่ดัน
ไม่ดันขึ้นมา
คลองแตกนะไม่แต่ไม่มีคลื่นดัน สายที่เท่าไหร่
หืม
สายที่เท่าไหร่
สาม
สบายสบาย
สายหน้าห้าสิบ แล้วก็ถักเบิ้ลไปอีกทบหนึ่ง
อ่า ดีแล้วไอ้ที่ถักช่วยได้เยอะ
แต่ถ้ามันจะขาดก็ขาดอยู่ดีแล้ว
ร้อยยี่สิบปอนด์ยังขาด
เออสลิงยังขาด
เออสลิงยังขาด
แต่อุปกรณ์เราจัดเต็มไว้ก่อน ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน แหมบางที นะปุ้ยดูแบบคนที่เขาตกหน้าดินอะ
อ่า
สายกี่ปอนด์โดนจะโดไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ
ตะกร้อด้วยนะ
โอ้โห ดวงนะ
เออ แล้วแต่ดวง
ข้องใจเหลี่ยมนี้มาก ทำไมมันไม่โดนทำไมไม่ออก เหลี่ยมโคตรสวย
แม่งหน้ามีตัวนะ
อืม จะสองไม้พอ ไม่เอาก็ไม่ง้อ ไม่ง้อรู้อื่นเนาะ มันน่าจะสิบสองฟุตอะ แล้วไม่ไม่ใช่อัลตรามารีนด้วยเป็น
ชอเตอร์
เออเรือเรือแบบเหมือนเรือนอกเลยอะ
อืมชอเตอร์
ดูมาตรฐานกว่า เอาแล้ว
ชิบหายเกือบตกเรือ โอ้โห
เกือบได้
โอ้โห เกือบตกเลย
โอ้ยเกือบหงายท้องอ่ะ
อืม นะบทจะกัด
เออผมจะกัดเลยเห็นดันมาอยู่นึกว่าไม่เอานะ
ถงไม้เรียบร้อยเลยครับ เฮ้ยเกือบตกเรือเนี่ยแหละ
หงายท้อง
หงายท้อง โอ้โหไม่ได้เก่งข้อไง
เออ
โอ้ย
ร้อน
ซ่า
ร้อย
โห
โอ้โห
สุด
แน่นอน
เฮ้ยเกินสี่ว่ะ
เกินสี่
โหยตัวนี้
มา
อือหือ
ในที่สุดก็หากันจนเจอ
ผมว่าสี่อัพว่ะ
อับอับตัวนี้สี่อัพ ตัวนี้มีผมว่ามีสี่หกน่าจะมีตัวเนี้ย
อือหือ นี่ดู
ปลาที่นี่เนื้อแน่น นี่โอ้โห
โหนี่กัดนี่กัดดูครับปลาลั่นเล็กๆนะครับแต่ว่า ใจใหญ่
เด็กเล็กใจใหญ่นะ
เล็กๆแต่ใจใหญ่ใจเองมันได้ไงเกือบตกเรือคือเอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งข้ออ่ะ
บอกเลยถ้าถ้าตกเรือคลิปนี้มีล้านวิวอ่ะ
โอ้โห <laughs> อย่าให้ตกเลยฮะ
อย่าให้ตกเลยอะ
เอาครั้งเดียวพอ
ไม่ ไม่ไม่คุ้มเลย
เออไม่คุ้ม ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วโอ้โห สุด เนี่ยครับกับเหยื่อนะครับฟ้าลั่นนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นนี่ครับซิลเลียนนะครับ อ่ารอบสิบนะครับคัน Rebellion นะครับสิบยี่สิบนะครับแล้วก็ส่วนช็อคตัวนี้ก็จะเป็นห้าสิบปอนด์นะครับแล้วก็จะมีถักถัก chain knot ป้องกันไม่ให้แบบมันกัด ย่า สะใจ <laughs> นี่ครับโอ้โหเบ็ดยัง แข็งแรงดีนะครับนี่ตัวนี้ อันนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีวางจำหน่ายนะครับเป็น product ใหม่นะครับอันนี้เบ็ด สี่ โอ นะฮะ โหแต่ปลาที่นี่แรงดีมาก
แรงแรงแรง
เฮ้ยผมคิดว่าตอนแรกมันมันมันโผล่อันนี้คิดว่ามันจะหมดแล้วนะแม่งไม่หมด
อ่า มีหลายก๊อกไป
เออมีหลายก๊อก ชะโดน้ำไหลนะฮะ ไอคลองนี้ผมเคยมาตอนที่มันเป็นช่วงเป็นน้ำเค็มนะครับ
มามาท้ายฤดู
มาท้ายฤดูนะฮะ นี่ครับโอ้โหแข็งแรงเว้ยแข็งแรงเว้ยแข็งแรงเว้ย
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
โอ้ย
ว้าว
อ่ะ สักรอบหนึ่ง high five high five
ไฮไฟ
อ่า <laughs> ถือว่าเป็นวันที่ดีครับวันนี้
โอเค ยังยังมีเวลาอยู่
มีเวลามีเวลา เราจะดูว่าวันนี้สถิติจะได้สักกี่ตัวนะฮะจริงๆก็ตัวสองตัวก็พอนะแต่ขอสัก
อืม
สิบอัพอะไรเงี้ย
อืม ขอขอไซส์แบบเป็นตำนาน
ขอไซส์แบบตำนานหน่อย นี่ก็เป็นสภาพเหยื่อนะครับถือว่ายังไม่เสียหายมากครับกัดแล้วก็ส่งแป๊บหนึ่งแล้วก็วัดเลย แต่ถ้าหลุดอะถ้าไม่ติดนะผมตกเรือ
ใช่หงายท้องแน่นอนแน่นอน
งาน ถ้าหลุดนะผมตกเรือเลย
แน่นอนเลยเพราะมันไปแล้วอ่ะ
เออ
ตัวนี่คือไปแล้วอ่ะ
กันปุ้ยเกือบได้ภาพตกเรือแล้ว
เฮีย สองเหลี่ยม ที่มักจะโดนตัดนะ
วันนี้มันอยู่ปะเหรอ ไม่มีอาการเว้ย
หนึ่งหนึ่ง ตีธรรมดาแล้วร้อน ดูดเบาๆนะโอ้โหแต่ล้างแบบ เอาไม่อยู่อ่ะขนาดนะฟ้าเบรกเบรกแน่นอ่ะวิ่งออกอย่างเดียวอ่ะ
ขาดเหรอ ได้ได้ตัวปะ
ไม่ได้ หลุด สุดท้ายเนี่ยมันทีแรกมันวิ่งเข้าแล้วมันเบี่ยงออกมาพาดเสาเนี่ยขาด เนี่ยมันมาพาดเสาเนี่ยขาด
ไอ้ข้างในผมเคยเข้าไปแล้วนะสวยอยู่
สวยแต่ไม่กัด
ไม่เออไม่มีตัวไม่มีเฮ้ย มีตัวมีตัว อ๋อ
ดันออกมาข้างนอกเลย
ขอสักบึ้ม แต่เราไม่รู้มันไปไหนแล้วดิ
เออเมื่อกี้มันเลี้ยวออกตรงนี้
ใช่เหรอผมผมว่ามันไปทางนี้นะ
เออ นั่นไง นั่นไง
โอ้โหไม่อยู่อ่ะ
ยังใหญ่
เฮ้ยกัดไม่กัดไอ้นี่
ยังใหญ่อ่ะ หัวเบ้อเร่ออ่ะ
เฮ้ยก็ส่งแล้วนะ
เออ สายก็ตึงแล้วนะ
เฮ้ย วัดตอนตึงเลยอะ
อุ้ยตัวนี้มีเกินมีมีเกินหกแน่ๆอ่ะ อย่างน้อยมีเกินหกอ่ะตัวเนี้ย
โอ้ย เข็ดฟันเลยอะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้าฟ้าลากไปซุ้มไผ่ดีกว่าแล้วค่อยล่องลงมา
ง่ายกว่าจ้ะ
ง่ายกว่า เดี๋ยวให้แกลากไปซุ้มไผ่เนี่ย ค่อยล่องไล่ตีลงมา
เฮ้ยนะปุ้ย
มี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  ผมตีไม่เคยมีอาการเลยนะตรงเนี้ย
นะปุ้ย
เอาแล้ว กำลังซื้อปลาอยู่ เร่งเร่งมาซะโอ้โห
ไม่ได้มองอะ มัวกินน้ำอยู่
มีอาการตั้งแต่ไม้แรกก็นะกำลังซื้ออยู่
เรือของน้าปุ้ยอีกลำนะครับก็จะลากเรือที่ผมนั่งนี่นะครับมุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยให้เรือไหลลงมาแล้วก็ไล่ตีตามให้เป็นซุ้มไม้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงแล้วนะครับช่วงบ่ายน้ำจะลงนะครับดูจากตารางน้ำน่าจะกัดดีตอนช่วงนั้นอีกทีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องอาศัยเค้นแบบตกไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่า ซุ้มไหนมีไม่มีนะครับก็ต้องไล่ดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ไม่มีอาการ
ร้อนจริง
อือ
แล้วบอกแล้ววันนี้สัตว์ ถอยหลัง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  ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
โอ้โหอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อออกมา ออกมา
ตาเรือวิ่ง
<laughs>
ไปแล้วไปเดี๋ยวตุ้ม
เอ้ย
ยันยัน ยันยันตุ้มเลยอ้าว
โอ้โห หลักดีขึ้นนะไม่ตกเรือ
ไม่เสียทรง
เออไม่เสียทรงเก็บทรงอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงห้าสิบเอ็ดนะครับตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับผม
แล้ว
เอ้ย แต่ว่าแรงดีมากอะแรงผมว่าแรงดีกว่าตัวแรกอะ
เออแรงดูกว่าตัวแรกอีกอะ
เออ
เรือวิ่งเลยอะ
เรือหมุนเลยอะ อืม
นี่ครับเหยื่อยังอยู่ครับ
โอ้โห
หลักฐานหลักฐานยังคาปากอยู่
ฟ้าลั่นนะครับแล้วก็ใส่เนวด้วยเบ็ด สี่โอนะครับ เอาอยู่ ตึงๆเลยอันนี้แต่ว่าแรงดีมาก แรงดีกว่าตัวแรกอะตัวแรกตัวใหญ่นี่ยังไม่แรงดีเท่านี้อันนี้แบบ
เออ ไอ้นี่เรือวิ่งอ่ะ
นี่ถ้าน้ำจะเชี่ยวนี่น่าจะไหลเลยอะ
โอ้โห เอาเรื่องอะ
เออ
แข็งแรงอยู่
ปลาแรงดีมากที่นี่ เรียบร้อย สายสามได้ไหมสามกว่า
ได้สามกว่านะเนื้อแน่นมาที่นี่
โอ้ปุ๋ย
อ๋อ เหรอ เอ้ยเอ๊ะ ตกเกินไป ดูดไม่โดนดูดไม่โดน
แม่งนอนอยู่นี่
ดูดไม่โดน
ตัวเนี้ย
มันกะอยู่ห่างหน่อยนะเผื่อมันระแวง
อืมโอ้โห กัดไม่โดนเบ็ด
โอ้
เอาหางไว้
กัดจังอ่ะกาเมื่อกี้ตึงๆเลยนะน่ะ
โอ้โห ไอ้กุดเลยอะ <laughs> เออ
ใหญ่กว่าสามแล้วแหละ ไม่ใช่สามแล้วใหญ่กว่าสามขออีกเซนเดียว
เออขอครึ่งเซนก็ได้นะครึ่งเซนอะ
ครึ่งเซน โอ้โห
โห เว้ย บักเขียบ
สุดยอดครับนะ
เออ สุดยอดเลยครับนะ อืมสุดยอดเลยครับนะ โอ้โห โอ้โห อยู่เลยอ่ะ อืมย้ำหนึ่งที การหลุด โอ้ย
เลย แน่นแน่น
ไอ้ตัวนี้อือหือโอ้ย
ไม่หมด กลาง
เฮ้ยนัดปุ๋ยใช้ได้อยู่ อือใช้ได้ว่ะตะปุ๋ย โหไม่โผล่เลยอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงจะ
ดีจริง
โห
ยังไม่หมดโอ้โหยังไม่หมด
อือหือ เอาอยู่เลย
แล้ว
โหยตัวดำเมี่ยมเลยว่ะ
ตัวนี้ห้าขึ้น
ห้าขึ้น โอ้ย
ตัวนี้ห้าขึ้น
ใหญ่ที่สุดละสามตัวเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวที่สามเนี่ยถือว่าอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ใหญ่สุดเลย
คือมันใหญ่มากอะตัวเนี้ย แล้วดูเหยื่อเหยื่อนี่เหมือนขนมเลยอะ ขนมกรุบอะ ดูดู อภิมหาอลังการ
อืม
โห
นี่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 
นี่
หลักฐานยังคาปากอยู่เลย นี่ให้ดูทั้งตัว
สุดยอด โหตอนแรกหิวข้าวเนี่ยหายหิวแล้วเนี่ย
ให้อยู่
หายหิวเลยอ่ะ
อลินอลินหลังหายหิวใช่ไหม
เออ สุดยอดอ่ะตัวนี้
แรงดีนะ
แรงดีอ่ะแบบ
หลายก๊อกอะทำท่าจะหมดจะหมดมีกดต่ออีกอะ
เออ แล้วคือแบบอัดนี่คือแบบว่าหัวไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมใช่ แอนหางเบลเลอร์เลย ยังแข็งแรงไหม
เรียบร้อย
ตึงตึง
ห้าขึ้น
ห้าขึ้นห้าขึ้นตัวนี้ห้าขึ้นแน่นอน ตึงตึง
ตั้งแต่ต้นปีนี้ยังไม่ได้ตกชะโดจริงจังเลยนะฮะคือวันนี้เป็นวันที่แบบว่าจัดเต็มเลยต้องขอบคุณนะครับไต่ปุ้ยนะฮะใครสนใจก็ลองติดต่อได้นะครับ
เพิ่งครึ่งวันเองนะ
ฮะ
เพิ่งครึ่งวันเองนะ
ถ้าสักโหลหนึ่งนี่ไหวไหม
ฮะ
โหลหนึ่ง
เอางั้นเลยเหรอ จัดไปเดี๋ยวหาเหยื่อสดก่อน
เฮ้ยไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ไม่อยู่
โดนนะไอ้เหี้ย
มันกัดโดนแต่ไม่อยู่ ไม่มี
น่าจะวักเร็ว
นี่ไง อืม ไอ้ป๊อก ใหญ่วะ ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกนี่ยกเลย ช่า ห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับตามหาตัวที่สี่ได้นะครับ ฟ้าลั่นนะครับสีส้มนะครับ ตีไม้แรกนี่หลุดไปวัดหลุดนี่ตีไปอีกทีนี่คือโดนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าใช่ตัวแรกหรือเปล่านะฮะขอบคุณที่มานะครับช่วงเย็น
เหล็กใหญ่นับหนึ่งครับ
อ่าเล็กใหญ่นับหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับได้ปลาวันนี้ปลารวมสี่ตัวนะครับไซส์ปลาคร่าวๆก็จะมีตั้งแต่หนึ่งโลขึ้นไปนะครับแล้วก็มีไซส์สาม สามกว่านะครับไซส์สี่กว่าแล้วก็ไซส์ห้ากว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ โชคดีมากครับเพราะว่าโดนปลาค่อนข้างถี่นะครับแล้วก็ปลากัดค่อนข้างดีมากนะฮะก็คือจากที่น้าปุ้ยบอกว่าวันนี้กัดดีกว่าทุกครั้งที่มานะฮะก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ผมพบเจอนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็ฝากแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ชมคลิปใหม่เร็วๆนี้นะครับผมสวัสดีครับผม